สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีโกสนมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าเช่นเคยครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำกันในกระถาง 6 นิ้วครับผมราคา 150 บาทครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0652033082 ไลน์เบอร์โทรศัพท์ 0652033082 ครับผมก็เริ่มจากกระถางแรกกันเลย ก่อนจะเข้าสู่การแนะนำกระถาง 6 นิ้วนะครับ วันนี้ผมก็มีกระถาง 8 นิ้วมาแนะนำ1กระถางครับผมนะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าบุษราคำนะครับผมต้นนี้สีสันสวยมากๆในกระถาง 8 นิ้วครับผมบุษราคำต้นนี้ราคาเพียง 350 บาทครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าที่สนใจรับบุษราคำต้นนี้ครับผม 350 บาทจัดส่งฟรีครับสวยแบบนี้เลยครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม กระถาง 6 นิ้วนะครับ ต้นแรกของเรานะครับผมนะต้นนี้นะครับมีชื่อว่า ตรีเทวีนะครับผมนะสีสันสวยมากๆเลยครับผมต้นนี้ราคาเพียง 150 บาทครับผมจัดส่งฟรีครับผมตรีเทวีนะครับ150 บาทจัดส่งฟรีลูกค้าที่ไหนรับทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นต่อไปครับต้นนี้นะฮะมีชื่อว่ายูโรป้านะครับผมยูโรป้าต้นนี้สวยมากๆเลยครับราคาเพียง 150 บาทจัดส่งฟรีครับผมยูโรป้านะฮะ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าเพชรชมพูนะครับผมนะเพชรชมพูต้นนี้ก็ 150 บาทนะฮะจัดส่งฟรีกันไปเลยครับผมสีสันสวยมากๆครับผมเพชรชมพูต้นนี้ครับต้นใหญ่แล้วก็ใบใหญ่มากๆเลยครับผม150 บาทจัดส่งฟรีครับผมเพชรชมพูนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่า แก้วไพลินนะครับผมนะฮะแก้วไพลินต้นนี้สวยมากๆครับผมฟอร์มสวยมากต้นนี้ราคาเพียง 150 บาทครับผมแก้วไพลินลูกค้าที่สนใจรับก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยครับผมนะฮะแก้วไพลินต้นนี้สวยมากๆเลยครับผม ต้นต่อไปครับผมนะฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่า อำนาจวาสนาครับผมนะฮะอำนาจวาสนาต้นนี้นะฮะราคาเพียง 200 บาทครับผมจัดส่งฟรีครับอำนาจวาสนาต้นนี้สีสันสวยมากๆเลยครับลูกค้าที่สนใจรับทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมนะฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเศรษฐีทองหล่อนะครับผมเศรษฐีทองหล่อต้นนี้ได้ไป3ช่อด้วยกันนะฮะ3กิ่งใหญ่ด้วยกันเป็นลักษณะทรงพุ่มแบบนี้เลยครับผมลูกค้าที่สนใจรับนะครับ เศรษฐีทองหล่อต้นนี้ครับ150 บาทครับผมจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะฮะต้นนี้นะฮะมีชื่อว่าช้างเผือกนะครับผมช้างเผือกต้นนี้นะฮะก็ราคาเพียง150 บาทครับผมช้างเผือกต้นนี้ครับสีสันก็จะประมาณนี้เลยครับผม150 บาทจัดส่งฟรีครับผมช้างเผือกนะฮะ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสร้อยทองคำนะครับผมสีสันสวยมากๆนะครับเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับลูกค้าที่สนใจกำลังตามหานะครับสร้อยทองคำต้นนี้ราคาเพียง180 บาทครับผมสร้อยทองคำนะฮะ ต้นต่อไปครับผมนะฮะต้นนี้ มีชื่อว่าบางกอกนิรมิตนะครับผมสีสันสวยจัดจ้านมากครับผมนะฮะสีแดงแบบนี้เลยนะฮะกับสีน้องก็จะประมาณนี้เลยครับผมนะต้นนี้ราคา170 บาทครับผมบางกอกนิรมิตนะฮะ ต้นต่อไปแล้วครับผมนะต้นนี้มีชื่อว่า มณีนพรัตน์นะครับผมมณีนพรัตน์ต้นนี้ราคา150 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะต้นนี้มีชื่อว่าต่างหูชาววังนะครับ2กิ่งด้วยกันเลยครับผมนะต้นนี้ต่างหูชาววัง150 บาทนะครับจัดส่งฟรีครับผม ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะต้นนี้มีชื่อว่า นับอนันต์นะครับผมนับอนันต์ต้นนี้สีสันก็จะประมาณนี้เลยต้นนี้สวยมากๆเลยครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับนับอนันต์ต้นนี้ราคา150 บาทครับผม ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าขุนเหล็กนะครับผมนะฮะขุนเหล็กต้นนี้สีน้องนี่หวานมากๆเลยครับผมขุนเหล็กต้นนี้ราคา150 บาทครับผมขุนเหล็กนะครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าคงกระพันนะครับผมคงกระพันต้นนี้ราคา150 บาทจัดส่งฟรีครับผมสีสันสวยมากๆเลยครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่ารวยทันใจนะครับผมรวยทันใจต้นนี้ในกระถาง6 นิ้วครับผมสีสันก็สวยมากๆเลยครับผมราคา150 บาทจัดส่งฟรีครับผม ต้นต่อไปครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่ารวยไม่หยุดนะครับผมนะฮะต้นนี้นะครับเป็นลักษณะสีประมาณนี้เลยกับสีโทนประมาณนี้เลยครับผมลูกค้าที่สนใจนะชื่นชอบนะฮะสายพันธุ์รวยไม่หยุดต้นนี้ราคา150 บาทนะครับ10 กระถางฟรี1กระถางครับผม ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่ากวักทองคำนะครับผมนะฮะสีเหลือง สวยแบบนี้เลยครับผมนะฮะเหลืองทองแบบนี้นะครับกวักทองคำนะครับผมราคา150 บาทจัดส่งฟรีครับผมกวักทองคำนะฮะ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าคีรีบัญชรนะครับผมคีรีบัญชรต้นนี้ราคา150 บาทสวยมากๆเลยครับผมลูกค้าเนี่ยสนใจรับทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่า ตวงเงินนะครับผมนะฮะตวงเงินต้นนี้ก็150 บาทครับผมสีสันสวยมากๆครับผมตวงเงินนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่ารวยทรัพย์นะครับผมรวยทรัพย์ต้นนี้ก็ราคา150 บาทครับผมสีแดงแบบนี้เลยครับผมลูกค้าสนใจรับก็สามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นต่อไปครับต้นนี้นะฮะมีชื่อว่านกกระจิบนะครับผมนกกระจิบต้นนี้ก็ราคา150 บาทครับลูกค้าที่สนใจรับนกกระจิบนะครับ150 บาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าโชคดีนะครับผมโชคดีต้นนี้ได้ไป4ช่อด้วยกันนะฮะใน1กระถางครับผมต้นนี้150 บาทครับผมโชคดีลูกค้าที่สนใจรับโชคดีนะฮะทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมนะฮะต้นนี้ก็อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่สวยมากๆเลยครับผมนะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าท่าพระนะครับผมเขาก็จะกัดสีประมาณนี้ฮะท่าพระต้นนี้นะครับเป็นใบใหญ่มากๆเลยครับผมสีประมาณนี้เลยท่าพระ150 บาทจัดส่งฟรีนะครับ เอาวันนี้ก็มาแนะนำต้นไม้ถึงตรงนี้นะครับลูกค้าที่สนใจรับสายพันธุ์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0652033082 ไลน์เบอร์โทรศัพท์ 0652033082 นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ